สวัสดีค่ะ กุ๊กจาก SARPURI ค่ะ เป็น SARPURI บิวตี้นะคะ วันนี้เอาเคสสิวอักเสบ สิวเรื้อรัง สิวแพ้แมสมาให้ได้ดูนะคะ ขั้นตอนการรักษานะคะก็คือการทำ HF ค่ะ ฆ่าเชื้อสิว เพื่อให้ตัวสิวเนี่ยแห้งและฝ่อไปนะคะ ซึ่งลูกค้าคนนี้ก็จะโดนวนนานหน่อยนะ เพื่อที่จะได้รักษาจำนวนสิวที่เยอะเนี่ยให้ได้หายให้ได้แห้งเร็วที่สุดนะคะ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วแห้งเลยนะ ต้องต่อเนื่องค่ะ อาทิตย์ละ1ครั้ง ห้ามเว้นเลย เพราะว่าเขาเป็นแบบในทำนองสิวเรื้อรังไปแล้วนะคะ แล้วลูกค้าก็ไม่ค่อยเคร่งครัดระเบียบในตัวเองด้วยนะคะ ทุกครั้งที่พี่กุ๊กรักษาหน้าให้เนี่ย จะแนะนำหลังจากรักษาแล้วต้องดูแลผิวหน้ายังไงหลังจากนี้นะคะ คือกลับบ้านไปเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ต้องใช้หรือทาตัวไหนบ้างนะคะ มาถึงขั้นตอนการมาร์กสิวค่ะ ที่ร้านใช้เป็นมาร์กชาเขียวนะคะ ลูกค้าจะชอบมาร์กตัวนี้มากเพราะว่าใช้แล้วเห็นผลจริงๆ อีกเรื่องหนึ่งที่พี่กุ๊กจะฝากเอาไว้นะคะ หลังล้างหน้า ไม่ควรเช็ดหน้าด้วยผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าเช็ดตัว เพราะว่าการใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าเช็ดตัวเช็ดหน้าเราเนี่ย มันก็จะเกิดความชื้นอยู่ที่ตัวผ้า ก็จะก่อให้เกิดแบคทีเรียที่ตัวผ้านะคะ ดังนั้นสิ่งที่ควรใช้ซับหน้าหลังจากล้างหน้าก็คือ กระดาษทิชชู่ หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ เป็นแผ่นสำลีนะคะ ที่เป็นเหมือนผ้าฝ้ายใช้ผ้าฝ้ายไหมพี่กุ๊กเรียกไม่ถูกหรอก แต่ว่าใช้ซับหน้าครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยค่ะ แผ่นเขาใหญ่มากนะคะ กล่องนึงเนี่ยจะมี 40 แผ่น ซึ่งเราก็ใช้ได้ประมาณ 1 เดือน ใช้ปุ๊บทิ้งเลย ใช้ปุ๊บทิ้งเลยค่ะ เพื่อหน้าที่สะอาดของเรานะคะ ถ้าทำได้สิวหายแน่นอนค่ะ อยากให้ลูกค้าทุกคนเคร่งครัดกับวิธีการที่พี่กุ๊กแนะนำไป